หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กล่าวคำปฏิญาณ ข้าพระพุทธเจ้า ถวายความปลอดภัย และจะรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งราชวงศ์จักรี จนฝ่าชีวิตจะหาไม่ ข้าพระพุทธเจ้า จะเชิดชูและรักษาไว้ ซึ่งเกียรติยศเกียรติศักดิ์ ของทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ทั้งใจแบบต้น ให้เป็นที่ไว้วางพระทัย ของใต้ฝ่าละอองพระบาท ทุกประการตลอดไป สัจเจสรูปภาโว โสภโน สุธัมโมปฏิรูโปสเจรุวาอิทิเยกาโล หาวโต อายสุขีโหตุมโนรมาถ้าหากภาพรวมสวยงามถูกต้องเหมาะควรทุกคนทุกหมู่เราจะได้รับความสุขสบายใจอย่างถาวรในระยะยาว